สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมาลงลาวพัฒนาชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับ วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับ ชุดวินนะครับงวดวันพุธนะครับ มันเข้าล่างนะครับที่ 82 นะครับที่ 8228 ก็เอาวิน 2 วินนะครับ มาปะทะกันนะครับ ก็จะได้ 82 นะครับ ก็จะได้ 82 อยู่ มา 1 คู่อยู่นะครับ ในวันพุธในวันศุกร์นะครับ ก็จะเอามาลงให้เหมือนเดิมนะครับเผื่อ FC บางท่านก็ยังตามอยู่ ยังตามดูชุดนี้อยู่นะครับ ชุดวินนะครับ ชุดวินในการคำนวณสูตรก็ เลขออก 9 8 8 2 3 9 นะครับ วินมี 2 วิน วินที่ 1 นะครับ เอาทั้งหมดบวกกันเลยนะครับ9บวก8บวก3นี้ก็ได้ 10 20 นะครับ บวกอีก 8 กับ 2 ก็เป็น 10 ก็เหลือ 9 นะครับ ก็จะได้ 9 0 1 2 3 4 กี่ตัวแล้วนี่ 5 ด้วยนะครับ 7 ตัว 9 0 1 2 3 4 5 นะครับ ตัวสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักร้อยบวกที่ 4 นะครับ ก็จะได้ 6 7 8 9 0 1 2 ก็ 6 7 ตัวเหมือนกันนะครับ ใช้ 7 ตัวเหมือนกัน ลาวนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะออก หลักร้อยหลักร้อยมา 2 3 งวดแล้วนะ 2 5 4 2 2 4 วันนี้ก็เป็น 2 วันนี้ก็เป็น 2 นะครับ 9 8 8 2 3 9 ออก 8 2 มา 3 งวด 3 2 เป็น 6 9 สูตรนี้นะ สูตรนี้ อันนี้ให้ลงให้ดูแล้วในตัดในงวดก่อนแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นนะ อันนี้ก็ได้ 5 8 เป็น 3 3 5 7 อ้าวปะทะกันทีนี้จับชนกัน นะครับชนอะไรบ้าง ชนที่ 9012 นะครับชนอยู่ที่4ตัว นะครับวันนี้ชน4ตัว ชนที่ 9012 นะครับ 9012 นี่ ก็คงจะเป็นตัวเด่นในสูตรนี้นะครับคงจะเป็นตัวเด่นนี้นะครับ จับประกบคู่เลยนะครับ เอาวินไหนเอาวิน เอาสูตร FC ก็ให้เลือกเองนะครับให้เลือกเองว่าจะเอาตัวไหนผมจะจับตัวบนเข้ามันเข้าเมื่อกี้ มาเข้า82เข้า93ด้วยนะครับผมจะจับตัวบนให้นะครับ จับชุดบนให้นะครับก็จะเป็น90 90 91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 12 13 14 15 23 24 25 34 35และก็45ถ้าจับเด่น นะจับเด่นแค่4ตัวประกบกัน90 91 92ก็จะได้90 91 92 90 91 92 01 02 12กี่ตัว90 91 92 01 02 12โอเคนะครับ เน้นในนี้ก็อยู่ที่ นี่แหละนะครับ90 91 92 01 02 12ไม่รู้จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า มันจะชนกับตัวสูตร แรกที่ลงให้ไหม นะครับเอาไปดูซิตัวเลขมันชนไหมนะครับตัวเลข ที่เป็นสูตรแรกสูตรวิ่งรูดนะครับ สูตรวิ่งรูดวันนี้มันได้8 5กับ8นะครับ5กับ8สูตรบน ไม่มี8แต่มี5นะครับ สูตรล่างมี8แต่ไม่มี5นะครับก็ มันต้องเลือกแล้วแหละนะครับว่ามันจะเลือก8หรือจะเลือก5นะครับแต่ในวิ่งรูดผมเด่นไว้ที่8นะครับเด่นไว้ที่8หรือ8มันจะไม่มาเด่นนะครับมันจะมารองก็จะเป็น5ก็จะ50เลย นะครับตามที่บอกไว้ในคลิปวิ่งรูดนะครับถ้า ก็คือจะ0หรือจะ0นะครับจับ0ใส่นะครับก็มี10เหมือนกันนะครับ0มีอยู่50 05นะครับแต่ว่าเอาตัวชนก่อนในสูตร2สูตรนี้เอาตัวชนที่วงไว้คือตัวชนนะครับเป็นตัวชนนะครับก็ เด่นตัวชนก็แล้วกันนะครับมันจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เอามาให้ดูเผื่อ FC บางท่านก็ยังตามสูตรนี้อยู่นะครับอันนี้ข้างบนเป็น วินบนเก่านะครับวินบนแบบเหมาเหมาก็คือเอาทุกตัวบวกกันได้ 9 0 1 2 3 4 5 นะครับ สูตรที่ 2 เอาหลักร้อยบวก4ได้ 6 7 8 9 0 1 2 นะครับ แต่ว่าตัวล่างนี้มันก็มาล่าง 2 งวดแล้วล่ะนะครับ82 มาทั้ง 2 งวดแล้วนะครับ82 นี่ นะครับอันนี้ ตัวบนนี้มาเมื่อกี้ก็มาบนล่างนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับต่อไปจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็เอามาแสดงให้ดูว่าอันนี้คือสูตรวินนะครับสูตรเก่าที่เคยเข้ามานะครับเคยเข้ามาอยู่นะครับก็ คงไม่หาเด่นนะครับก็ถ้าจะเอาเด่นนะครับก็จะมีเอาเลข วิ่งรูด นะครับกับเลขเด่นในชุดนี้มาตัดนะครับ5กับ8 5 8 0 3 7นะครับ5 8 0 3 7ก็ ถ้า5 8 0 3 7นะครับก็ได้5 8 0 3 7ก็จะ50 5 8 0 3 7 0 3 5 8 0 3 7 5 8 0 3 7นี่จะ35นะครับ ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ5 8 0 3 7ต้องไปจับคู่นี้ด้วยนะครับ7นะครับต้องไปจับ7ใส่ด้วย อันนี้คือจับเฉพาะชุดบนนะครับก็จะได้50 35 30นะครับก็580ก็มันจะเหลือแค่503นะครับได้3ชุดนะครับ3ชุดที่ เน้นชนตัวเด่นนะครับชนตัวเด่นแต่ว่า9มันไม่ชนนะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีกันใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ